ถ้าเราพูดถึงความชั่วร้ายของตัวละครใน Team Fortress 2 เราจะสามารถนึกถึงใครได้บ้างเป็นอันดับแรกๆ หลายๆ คนก็อาจจะคิดว่าคนที่ชั่วร้ายใน Team Fortress 2 นั้นไม่มีเลย เพราะต่างคนก็ต่างมีเหตุผลเป็นของตัวเองกันทั้งนั้น และถ้าดูดีๆ แล้วทุกๆ คนนั้นก็เป็นคนเทาๆกันไปหมด แต่มันก็ดูเหมือนว่าจะมีอยู่อีกหนึ่งคนที่เป็นคนเจ้าวางแผนและควบคุมทุกๆ สิ่งทุกๆ อย่างได้อย่างเชี่ยวชาญ แถมในอนาคตก็ดูเหมือนว่าเธอจะวางแผนที่อาจจะเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็เป็นได้ และคนคนนั้นจะเป็นใครอื่นไม่ได้เลยนอกจาก Administrator หญิงสาวจอมบงการผู้อยู่เบื้องหลังแผนการอันชั่วร้าย Administrator หรือชื่อจริงๆของเธอนั่นก็คือเฮเรน เธอคือหญิงสาวที่ทำงานให้กับสองพี่น้องตระกูลแมนอย่างเรสมอนและบูทรักส์และแซ็กสตันเฮลมาอย่างยาวนาน และดูเหมือนว่าทุกๆคนในบริษัทแมนโคจะดูเชื่อใจและไว้ใจในตัวของเฮเรนเป็นอย่างมาก เนื่องจากการบริหารและการดูแลระบบของเธอนั้นแทบจะไร้ที่ติเลย แถมคำพูดของเธอก็ดูน่าเชื่อถือมากๆซะด้วยซ้ำไป แต่ยังไงก็ตาม ถึงเราจะเห็นว่าเธอมีความน่าไว้วางใจมากถึงขนาดไหน แต่ในความเป็นจริงแล้วเฮเลนหรือ Administrator ก็ตั้งใจที่จะครอบครองบริษัทแมนโคไว้เป็นของตัวเองแต่เพียงผู้เดียวตั้งแต่แรก และพร้อมที่จะหักหลังเหล่าสองพี่น้องตระกูลแมนและเซ็กสตันเฮลได้ทุกๆเมื่อ แต่ยังไงก็ตาม เธอไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะถ้าเธอตั้งใจที่จะทำแบบนี้ตั้งแต่ตอนแรก เธออาจจะถูกถอนสิทธิ์ในการเป็นผู้ดูแลของสงครามบริษัทแมนโคไปเลย ก่อนที่จะได้ยึดครองซะอีก เอาล่ะ ก่อนที่เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาของ Administrator คนปัจจุบันอย่างเฮเลน เราก็ควรจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับต้นตระกูลของเฮเลนกันก่อนเลยดีกว่าว่าเธอมีที่มาและความเกี่ยวข้องกับบริษัทแมนโคมันตั้งแต่ตอนไหนกัน และเข้ามามีบทบาทได้ขนาดนี้เป็นเพราะใครกันแน่ ย้อนไปในสมัยรุ่นพ่อของสองพี่น้องตระกูลแมนอย่างเซเฟนยานแมน โดยในช่วงนั้นเราก็จะรู้ๆดีกันว่าตัวของเซเฟนยานมีผู้ติดตามที่ซื่อสัตย์อยู่คนหนึ่ง และสามารถพึ่งพาในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างได้ดี โดยคนคนนั้นก็คือบาราบัสเฮลหรือปู่ของแซ็กสตันเฮลนั่นเอง แต่จริงๆแล้วเซเฟนยานั้นก็ไม่ได้มีผู้ติดตามที่ซื่อสัตย์เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น เพราะในตอนนั้นเขาก็มีหญิงสาวคนหนึ่งที่เป็นผู้ที่คอยดูแลเรื่องเกี่ยวกับบัญชีและเรื่องต่างๆ ที่ควรจะดูแลภายในบ้าน หรืออาจจะเรียกง่ายๆว่าเป็นสาวใช้ภายในบ้านเลยก็ได้ โดยคนคนนั้นก็คืออลิซาเบธ คนที่ดูเหมือนว่าจะเป็นญาติหรืออาจจะเป็นญาติแท้ๆของเฮเลนหรือ Administrator คนปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งในช่วงที่เซเฟนยานยังคงมีชีวิตอยู่ อลิซาเบธนั้นก็ไม่ได้ค่อยมีบทบาทอะไรมากนักนอกจากการดูแลบ้านของเซเฟนยานและคอยตรวจสอบบัญชีอย่างซื่อสัตย์จนทำให้ตัวของเซเฟนยานนั้นรู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจในการทำงานของเธอเป็นอย่างมาก เซเฟนยานจึงรักในตัวของเธอมากๆ และพร้อมที่จะมอบสมบัติบางส่วนของตัวเองให้กับอลิซาเบธทุกเมื่อ เพราะเขาคิดว่ายังไงซะอลิซาเบธคงไม่หักหลังเขาอยู่แล้วไม่ว่าตอนนี้หรือในอนาคต แน่นอนเซฟเนยานคิดถูก เพราะหลังจากที่ตัวของเขานั้นได้ตายลงไป อลิซาเบธก็ไม่ได้หนีไปไหนเลย หลังจากที่เจ้านายของตัวเองได้เสียชีวิตลงไป และยังคงทำงานให้กับบาดาบัสเฮลปู่ของเซ็กสตันเฮลต่อไป จนกระทั่งได้เกิดสงครามการแย่งชิงสมบัติของสองพี่น้องตระกูลแมนขึ้นมา เธอจึงได้รับหน้าที่จากบาดาบัสเฮลในการคอยตรวจสอบบัญชีและดูแลการต่อสู้ไม่ให้เกินเลยไปในสถานที่ต่างๆ มากจนเกินไป จนกระทั่งสงครามนั้นได้ลากยาวไปจนถึงช่วงที่สงครามครั้งแรกของสองพี่น้องตระกูลแมนได้จบลงไป อลิซาเบธนั้นก็ได้เริ่มเข้ามามีบทบาทนิดๆหน่อยๆหลังจากสงครามได้จบลงไป เมื่ออยู่ดีๆบูทรัคส์ก็ได้เรียกปู่ของ Engineer อย่างเรดิแกนคอนเนคเฮอร์เข้าไปพูดคุยอะไรบางอย่าง โดยที่บูทรัคส์นั้นก็ได้ขอให้เรดิแกนนั้นช่วยสร้างเครื่องยืดอายุให้กับตัวของเขาหน่อย เพราะเขาต้องการที่จะตายเป็นคนสุดท้าย และถ้าเขาได้ตายเป็นคนสุดท้ายแล้วก็ สมบัติทั้งหมดของตระกูลแมนมันก็จะต้องตกมาอยู่ของเขาได้เพียงผู้เดียว และแน่นอนแหละเรดิแกนก็ได้ตอบตกลงไปเพราะเห็นว่ามันถือว่าเป็นการท้าทายอย่างหนึ่งในการสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่เขาไม่เคยทำมาก่อน มันอาจจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีและน่าสนุกก็ได้ถ้าเกิดว่าเขาสามารถทำมันสำเร็จขึ้นมาได้ แต่ทว่า ในระหว่างที่เลดี้แกนกำลังกลับมายังร้านของเขา เขาก็ได้พบกับอลิซาเบธผู้รับตำแหน่ง Administrator ในตอนนั้นได้มารอตัวของเลดี้แกนอยู่แล้ว พร้อมตั้งคำถามกับเลดี้แกนว่าทำไมถึงทำเช่นนั้น การทำแบบนั้นถือว่าไม่แฟร์เลยไม่ใช่เหรอ การที่จะต้องมาเห็นใครเหมือนใช้สูตรโกงอะไรแบบนี้ และเรื่องแบบนี้เธอยอมรับไม่ได้แน่ๆ แต่ก็นะ เลดี้แกนก็ไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้อยู่แล้วเพราะยังไงซะ สงครามมันก็ได้จบลงไปแล้ว และตัวของเลดี้แกนก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับสองพี่น้องตระกูลนี้อีกต่อไปแล้ว เขาก็เลยคิดซะว่างานแบบนี้มันก็แค่พวกคนรวยจ้างงานปกติเท่านั้นแหละ แต่เขาก็คิดแบบนั้นได้ไม่นานเพราะอยู่ๆอลิซาเบธก็ได้หยิบแร่บางอย่างขึ้นมา โดยแร่นั้นก็คือสมบัติบางส่วนที่เซฟเนยานั้นได้มอบให้เธอ นั่นก็คือออสเตรเลียมนั่นเอง เธอได้บอกกับเลดี้แกนว่าเธอนั้นได้รับแร่ออสเตรเลียมนั้นมาจากเซเฟเนยาหลังจากที่เซเฟเนยานั้นได้เสียชีวิตลงไป แถมเธอก็ยังพูดอีกว่าแร่นี้มันจะเป็นแร่ที่ดีที่สุดในโลก ถ้านำไปใส่กับเทคโนโลยีอะไรก็สามารถพัฒนาได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพราะแร่นี้มีความบริสุทธิ์สูงมาก และอีกอย่างที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ มันเป็นแร่ที่สามารถยืดชีวิตและช่วงอายุคนได้อีกด้วย หลังจากที่เลดี้แกนได้ฟังแบบนั้นมันก็เริ่มทำให้ตัวของเลดี้แกนรู้สึกสนใจขึ้นมา ก่อนที่จะถามอลิซาเบธว่าการที่เธอเอาแร่แบบนี้มาให้กับเขา เธอมีเหตุผลและจุดประสงค์อะไรกันแน่ อลิซาเบธก็เลยตอบไปว่ามันไม่มีอะไรพิเศษหรอก เธอแค่ไม่อยากเห็นว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโกงกันก็เท่านั้นเอง ถ้าคนหนึ่งมีเครื่องยืดอายุแล้วอีกคนหนึ่งก็ควรจะมีด้วย และอีกอย่างหนึ่งมันก็ดูน่าสนใจไม่ใช่เหรอ ที่จะได้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆไปด้วยในตัว โดยหลังจากที่อลิซาเบธได้พูดจบลงไป เลดี้แกนก็ได้รับข้อเสนอนั้นทันที เวลาได้ผ่านไปรุ่นแล้วรุ่นเล่า หลังจากที่อลิซาเบธได้เสียชีวิตลงไปก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครทำหน้าที่เป็น Administrator ต่อจากเธอเลย มันอาจจะเป็นเพราะว่าเธอนั้นไม่อยากจะให้คนในตระกูลเข้าไปเกี่ยวข้องกับสงครามอะไรแบบนี้อีกแล้ว หรืออาจจะเป็นเพราะว่าลูกๆของเธอนั้นไม่อยากจะไปทำงานอะไรแบบนี้ และอยากมีชีวิตเป็นของตัวเองซะมากกว่า มันก็เลยทำให้ในระหว่างสงครามของ Team Fortress Classic นั้น ก็ไม่มีผู้ประกาศหรือ Administrator มาทำงานเลย จนกระทั่งสงครามของ Team Fortress Classic ได้จบลงไป และได้เดินทางมาถึงช่วงของ Team Fortress ปัจจุบัน ในระหว่างที่ Sexton Hale CEO คนปัจจุบันของบริษัทแมนโคได้ทำการหาเหล่าทหารรับจ้างมาให้กับสองพี่น้องตระกูลแมนอยู่นั้น อยู่ๆก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาหา และบอกว่าตัวเองนั้นมีความเกี่ยวข้องกับอลิซาเบธและสามารถทำหน้าที่ในการดูแลระบบของสงครามได้ โดยคนคนนั้นก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเธอคือใคร เพราะเธอคือเฮเลน และหลังจากที่เธอนั้นได้รับบทบาทมาเป็น Administrator เธอก็ได้ทำงานอย่างตั้งอกตั้งใจและมีผลงานมากมายให้กับเหล่าสองพี่น้องตระกูลแมนและแซ็กสตันเฮลได้เห็น มันก็เลยทำให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจกันมากขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว ตัวของเฮเลนนั้นเข้ามาในบริษัทแมนโคและทำงานแบบนี้ มันเป็นผลมาจากการที่เธอได้รับรู้ว่าจริง ๆ แล้วตระกูลของเธอนั้น ควรจะได้รับแร่อย่างออสเตรเลียมมาทั้งหมด ไม่ใช่บริษัทแมนโค และความผิดทั้งหมดนี้เป็นความผิดของย่าของเธอ ที่หลังจากเธอเสียชีวิตลงไปแล้ว อลิซาเบธก็ยอมยกแร่ทั้งหมดคืนกับบริษัทไป หลังจากที่เธอได้ทำงานอยู่ในหน้าที่บทบาทของ Administrator เธอก็ได้รับมอบหมายงานต่างๆ มากมายก่อนที่ชื่อเสียงของเธอนั้นจะเริ่มโด่งดังขึ้นมา เนื่องจากการกระทำของเธอในการดูแลระบบอย่างเป็นระเบียบ และในที่สุด เธอก็ได้รับมอบหมายในการดูแลแร่อย่างออสเตรเลียมสมใจอยาก ก่อนที่เธอนั้นจะเริ่มป่าวประกาศให้โลกรู้ว่าในบริษัทนี้มีแร่พลังงานบริสุทธิ์สูงอย่างออสเตรเลียมอยู่ มันก็เลยทำให้ท้ายที่สุดแล้วเธอก็เริ่มที่จะมีพนักงานเข้ามาเรื่อยๆ และมีผู้ติดตามเข้ามาทำงานให้เธอ โดยหนึ่งในนั้นก็คือมิสพอลลิงผู้ติดตามอันซื่อสัตย์ของ Administrator นั่นเอง และใช่ว่าเธอจะหยุดเพียงแค่นั้น เธอได้คิดการไกลและมองการไกลไปว่าในสักวันหนึ่ง มันจะต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆที่อาจจะทำให้เธอนั้นจะต้องหลบหนีไปซ่อนตัวที่ใดสักแห่งหนึ่ง เธอก็เลยทำการผูกมิตรกับเหล่าสภาและรัฐต่างๆ ทั่วโลก เพื่อที่จะเป็นพันธมิตรกันโดยใช้แร่ออสเตรเลียมเป็นข้ออ้าง เพื่อสักวันหนึ่งเมื่อเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา เธอจะได้สามารถหลบหนีไปยังที่ไหนก็ได้ โดยจะมีคนคอยคุ้มกันและปกป้องเธอตลอดเวลา โดยครั้งแรกที่เราจะได้พบเห็นเธอนั่นก็คือหัวเล่ม comic อย่างวอซึ่งผมก็ขอสรุปสั้นๆเลยละกันเพราะว่าผมพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้มาหลายรอบแล้ว ถ้าใครอยากรู้ก็สามารถไปรับชมในคลิปข้อมูลของเดโมแมนและโซเจอร์กันได้เลยนะครับผม เนื้อเรื่องในตอนนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่า Administrator นั้นไม่ถูกใจที่ Red Demoman และ Blue Soldier นั้นเป็นเพื่อนกัน เธอก็เลยส่งคนให้ไปยุยงให้ทั้งคู่นั้นแตกคอกันและสุดท้าย ทั้งคู่ก็ต้องมาแข่งขันกันนั่นเอง และเธอเองก็เป็นคนที่จ้าง director มาเพื่อทำคลิปแนะนำตัวให้กับแต่ละคนในทีม โดยเธอมีข้ออ้างว่า เธอนั้นต้องการที่จะป่าวประกาศให้คนที่สนใจหรือคนในบริเวณรอบๆสงครามนั้นได้รู้ว่าพวกเขาเป็นใคร และทำหน้าที่แบบนี้เพื่ออะไรกัน แต่ในความเป็นจริงแล้วเธอต้องการที่จะนำข้อมูลเหล่านี้มาแบล็กเมลเหล่าทหารรับจ้างซะมากกว่า ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งเหล่าทหารรับจ้างเกิดอยากจะต่อต้านหรือหลบหนีขึ้นมา ซึ่งการกระทำเหล่านี้มันก็ได้ถูกเหล่าทหารรับจ้างจับได้ในท้ายที่สุด ในเวลาต่อมาเฮเรนกับมิสพอลลิงพร้อมทั้งเซ็กสตันเฮลต้องเดินทางไปขึ้นศาลเพื่อสอบสวนเรื่องของการเสียชีวิตของปูปี้โจ เนื่องจากทางศาลเห็นว่าบริษัทแมนโคนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของปูปี้โจ ลิงที่ถูกฝึกขึ้นมาเพื่อส่งไปยังอวกาศโดยที่จรวดนั้นก่อนที่จะบินถึงชั้นบรรยากาศจรวดก็ได้เกิดระเบิดขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุ และอย่างที่เรารู้ๆกันว่าเซ็กสตันเฮลนั้นไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้เลย แต่กลับกลายเป็นว่าจริง ๆ แล้วเหตุการณ์ทั้งหมดนี้นี่แหละ คือฝีมือของ Administrator ที่เป็นคนสับเปลี่ยนเชื้อเพลิงในกระสวยอวกาศออกไป จากที่ในตอนแรกนั้นเชื้อเพลิงของยานมันคือออสเตรเลียม แต่เธอดันเอาออสเตรเลียมออกไปจากยานและทำการใส่ขี้เถ้าเข้าไปแทน มันจึงทำให้ระบบขัดข้องและเกิดการระเบิดไปในที่สุด ก่อนที่เฮเลนหรือ Administrator ของเรานั้นจะรีบนำออสเตรเลียมไปซ่อนไว้ยังแหล่งกบดานของเธอ และเดินทางมาขึ้นศาลจนพ้นความผิด เนื่องจากติดสินบนกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงไปนั่นเอง แต่ก็ใช่ว่าทุกการกระทำของเธอนั้นจะถูกปิดบังเสมอไป เพราะมันก็มีอยู่คนคนหนึ่งที่มองเกือบทุกการกระทำของ Administrator และรู้ในทุกๆเรื่องว่าเธอต้องการจะทำอะไรกันแน่ หรือการวางแผนในเรื่องต่างๆ ที่อาจจะทำให้เกิดเรื่องเลวร้ายมากมายในอนาคต และตัวของเขานี่แหละที่จะเป็นคนหยุดแผนการทั้งหมดก่อนที่เรื่องทุกอย่างมันจะสายเกินแก้ ซึ่งคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลเลย เพราะคนคนนั้นก็คือเกรแมนน้องชายคนเล็กสุดของตระกูลแมนที่ถูกทอดทิ้งและหายไปจากตระกูลนั่นเอง หลังจากเวลาได้ผ่านไปสักระยะหนึ่ง มันก็ได้ถึงช่วงเวลาที่ทุกๆคนนั้นรู้กันดี เกรแมนได้เริ่มเคลื่อนไหว และทำการบุกเข้าไปฆ่าสองพี่น้องอย่างเรดมอนด์และบลูทรัคส์เพื่อที่จะกอบกู้บริษัทให้มาอยู่ในมือของตนเอง และทำการปรับเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่าง ก่อนที่ Administrator จะเริ่มรู้ตัวและรีบแจ้งเรื่องดังกล่าวให้กับเซ็กสตันเฮลได้รับทราบ พร้อมกับตัวของเฮเรนที่เริ่มรู้สึกหวาดกลัวและหวาดระแวงในตัวของเกรแมนว่าอาจจะบุกมายึดออสเตรเลียมทั้งหมดของเธอ หรืออาจจะหาเธอพบและฆ่าเธอทิ้งก็เป็นได้ มันจึงทำให้เฮเลนหรือ Administrator ได้พยายามขนส่งออสเตรเลียมทั้งหมดบนโลกไปยังต่างสถานที่ทีละนิดทีละนิด โดยไม่ให้ใครรู้ และไอสถานที่ที่ว่านั่นก็คือเมืองใต้น้ำนั้นนิวซีแลนด์หรือบ้านเกิดที่แท้จริงของสไนเปอร์ และในระหว่างนั้นเองมันก็เป็นเวลาที่เหล่าทหารรับจ้างนั้นได้เข้าต่อสู้กับเหล่าหุ่นยนต์ของเกรแมนไปด้วยนั่นเอง จนในท้ายที่สุดแล้วเหล่าทหารรับจ้างก็ได้พ่ายแพ้ลงไปพร้อมกับเซ็กสตันเฮลที่ได้เสียบริษัทแมนโคไปด้วย มันก็เลยทำให้ Administrator ได้รีบทำการหลบหนีไปทันที โดยที่ไม่สนใจเลยว่าคนอื่นจะเป็นตายร้ายดีกันยังไง แต่ถึงจะบอกว่าไม่สนใจอะไรเธอก็ยังทิ้งข้อความให้มิสพอลลิงได้หลบหนีหรือซ่อนตัวอยู่ดี เวลาได้ผ่านไป 6 เดือน อยู่ๆมิสพอลลิงก็ได้รับคำสั่งจาก Administrator ให้ไปตามรวบรวมเหล่าทหารรับจ้างมาช่วยเหลือในการนำออสเตรเลียมชิ้นสุดท้ายบนโลกกลับมาให้ได้ โดยที่ตัวของเธอนั้นได้บอกแหล่งที่ซ่อนของออสเตรเลียมทั้งหมดที่เธอรู้ แถมยังบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปตามตัวของ Engineer ให้กลับมารวมทีมอีกครั้ง เพราะตัวของ Engineer อยู่กับเธอแล้วนะตอนนี้ โดยแหล่งที่ซ่อนแรกที่มิสพอลลิงได้ทำการสั่งให้เฮฟวี่และสเกลเดินทางไปนั่นก็คือเหมืองแร่ในออสเตรเลีย แต่ดูเหมือนว่าเหมืองแร่นั้นจะไม่มีแร่เหลืออยู่เลย มันอาจจะเป็นเพราะว่าเกรแมนนั้นอาจจะเดินทางมาถึงและนำแร่ทั้งหมดไปก่อนแล้วก็เป็นได้ ก่อนที่ทีมของมิสพอลลิงจะได้เดินทางไปยังจุดซ่อนจุดที่ 2 นั่นก็คือเมืองใต้น้ำณนิวซีแลนด์นั่นเอง และในท้ายที่สุดแล้วทีมของมิสพอลลิงก็ได้พบกับออสเตรเลียมชิ้นสุดท้ายบนโลกที่กลายเป็นกระสวยอวกาศไปแล้ว แต่ทีมของมิสพอลลิงยังไม่ทันจะได้ขอคืน แม่ของสไนเปอร์ก็ได้ทำการขับกระสวยหนีออกไปนอกโลกเป็นที่เรียบร้อย มันก็เลยทำให้แร่ออสเตรเลียมชิ้นสุดท้ายบนโลกเหลือเพียงแค่ก้อนเดียวเท่านั้น และก้อนนั้นมันก็อยู่กับเกรแมนนั่นเอง และในระหว่างที่สงครามของ Team Fortress คลาสสิกและ Team Fortress ปัจจุบันกำลังจะจบลง เกรแมนที่กำลังจะตายก็ได้บอกกับมิสพอลลิงเรื่องความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับ Administrator ว่าจริงๆแล้วเฮเรนนั้นไม่ใช่คนดีเลยแม้แต่น้อย ถ้าขืนยังช่วยเธออยู่ เรื่องที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นมันอาจจะเลวร้ายกว่าสิ่งที่เขาเคยทำไว้กับออสเตรเลียซะด้วยซ้ำไป ก่อนที่เกรแมนนั้นจะได้สิ้นลมไปในที่สุด และในท้ายที่สุดแล้วเหล่าทหารรับจ้าง Team Fortress 2ก็ได้ชนะทีมของ Team Fortress คลาสสิกลงได้ ก่อนที่มิสพอลลิงจะได้ส่งต่อออสเตรเลียมชิ้นสุดท้ายบนโลกให้กับ Engineer เป็นคนจัดการต่อไป และในระหว่างนี้เราก็จะได้รับรู้ความจริงว่า Administrator คนนี้หรือเฮเรนก็มีอายุยืนยาวมามากๆ เพราะตัวของเธอเองก็มีเครื่องยืดอายุเหมือนกัน และดูเหมือนว่าเครื่องยืดอายุนั้นก็จะมีเทคโนโลยีสูงพอๆกับเกรแมนเลยซะด้วยซ้ำไป และหลังจากเรื่องทั้งหมดนี้ได้จบลงไป Engineer ก็ได้คืนชีพให้กับเฮเลนให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งพร้อมทั้งบอกว่าน้ำยาออสเตรเลียมนี้คือน้ำยาชิ้นสุดท้ายแล้ว ขอให้ใช้อย่างประหยัด ถ้าไม่อย่างนั้นเธออาจจะต้องกลับไปตายอีกครั้งก็ได้ และยานี้สามารถยืดอายุเธอได้เพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้น แต่ทว่า Administrator ก็ไม่ฟังพร้อมกับหยิบน้ำยาทั้งหมดมาใช้กับตัวเอง จนกลับมาเป็นสาวอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่เธอนั้นจะได้เริ่มดำเนินแผนการสุดร้ายกาจของเธอที่ตั้งใจไว้สักที